ไม่ใช่
ไม่ใช่ไมกี้อ่ะได้บอกกับคนอื่นหรือเปล่า
ผมก็บอกนะ บอกว่าให้ดูละคร 20:20 ด้วยฮะจะฮ่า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 
คือไม่ได้นัดเขาว่าให้เขามาไลฟ์แล้วจะมาชวนเขาตอนนี้
ก็เผื่อแบบ เกิดอะไรขึ้นมาอะไรอย่างงี้ไง
เกิดอะไรขึ้น <laughs> มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนอกจากสิ่งเมื่อกี้เนี่ย อ่ะฝากละครเร็วเดี๋ยวละครมาแล้วอีกไม่กี่นาที
ฝากละครครับผมฝากละคร ฝากละครด้วยนะครับ ฝากรถไฟ ขึ้นรถไฟไปดูละครกันด้วยนะครับทุกคน ชื่อเรื่องว่าขวัญฤทัยนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดู teaser นะ teaser น่าดูมากๆเลย
ไม่ค่ะวันนี้ดู EP 1แล้วค่ะไม่ต้องดู teaser เนอะ
แต่วันนี้ดู EP 1แล้ว เฮ้ยมันใส่ของอะไรให้เยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ให้ดู
อ่ะ เอาเป็นว่า
ดูดีนะใครก็ไม่รู้ ไมกี้
โอ้โห
ดูดิดูดิ
อืม ไหนอยู่ไหนละ
ไมกี้ฝากละครก่อน
อ๋อฝากละคร ฝากละครด้วย
คืนนี้ คืนนี้นะคะก็จะได้เห็น คุณฉัตรกับไอ้ไทยแล้ว
ใช่ครับ
ตอนแรกก็คือ บอกเลยว่าสนุกที่สุด
EP 1คือแบบว่า บอกเลยถ้าเกิดว่าพลาด EP 1ไปคือพลาดแบบเกินครึ่งเรื่องคือ
อืม
EP 1เนี่ยป้าแจ๋วเขาเต็มที่เต็มเหนียวอยู่แล้วมีทุกอย่างแล้วใน EP 1ต้องบอกอย่างนี้แต่ถามว่าผมเคยดูหรือยัง ไม่
อย่าง
เพราะว่านี่ก็จะเป็น first reaction เดียวกันกับคนดูนะครับเพราะว่านักแสดงไม่มีสิทธิ์ได้ดูเทปตัดต่อ อ่า
ก็คือรอดูพร้อมกับทุกคนเลยตอนเนี้ยสามารถเปิดทีวี ช่อง3กด
33
ได้เลยนะคะตอนนี้คือเปิดได้เลย
ครับผม ดูสามพัทก็ได้เออ
แล้ว ได้3 plus ก็ได้นะคะดูออนไลน์แต่ว่าดูออนไลน์แบบสด
อย่า
คืนนี้ มีความแบบ พีคๆเยอะแยะมากมาย
เอาจริงๆนะแค่ไลฟ์มาแป๊บๆนี่คือ จะ สองทุ่มยี่สิบ แล้วนะเนี่ย
มันจริงๆแล้วว่ามันมีเวลาเยอะค่ะถ้าไมกี้ทำได้นะ
อ๋อถ้าเกิดว่าผมไม่สลวนใช่ไหม เฮ้ยแปลกอะผมไม่เคยไลฟ์มาก่อนพี่อันนี้คือการไลฟ์ของผมโอเค ครับทุกคนผมฝากละครด้วยนะฮะ ฝากละคร คืออันนี้ก็คือแบบ มันรอดไหมอ่ะ ผมอ่านคอมเมนต์ด้วย รอดไหมหรือผมต้องมาแก้ตัวอีกทีนึงเดี๋ยวเรามาแก้ตัวอีกทีนึงแล้วกันพี่
แก้ตัววันไหนอ่ะ
เดี๋ยวเรามาแก้ตัวอีกทีนึงเดี๋ยวนัดกันเดี๋ยวพาเดอะแก๊งขวัญฤทัยมาด้วย เพราะว่า รอบนี้บ้งสุดๆ
บงไม่บง
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
เอาจริงๆผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทันอ่ะ <laughs> ดีแนว
จริงอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจริง
ไปเทรนกันอ๋อไปเทรนแท็กกันพี่ นี่ไง แฮชแท็กอะไรครับทุกคน
ผ่านฤทัย EP
ผมอยากรู้ว่า
1นะคะ
พิมพ์เป็นหรือเปล่าสะกดถูกหรือเปล่า แฮชแท็กขวัญฤทัย P1 เริ่มได้หรือยังอ่ะแท็กอะ
ฮะ
เราสามารถเริ่มแบบว่า เริ่มแท็กกันได้หรือยัง
ได้แล้วปะอีกแค่ไม่กี่นาทีนะ
ได้แล้ว ใช่ อีกแค่ไม่กี่นาที
อืม
เดี๋ยวพวกเราจะ
รอดูการแสดงนะคะของไมกี้ปณิธานนะคะทุกคน
ที่
การแสดงที่แบบดีเยี่ยม
รอดูของคุณยดาริลยาดีกว่าเชื่อผมแล้วทุกคนจะพอใจ
พูดชื่อผิด
ทำไม
ไม่ได้ชื่อยดาลินยา
ผมอ่าน ผมอ่านตาม IG ตาม TikTok
แล้วชื่อจริงชื่ออะไร
ณรินยาคุณมงคลเชช ประมาณนั้น <laughs> นี่มีคนบอกว่ายาดาอะไรนะ
ฮะ มีคนส่งไมค์ให้ด้วย
คือตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรที่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆบนหน้าจอผมอะ
ไม กี้โอ้ยอ่านไม่ทัน บูลลี่อู้เมืองอู้เมืองฝากละครหน่อยช่วยบอกให้แจกฮะ
โอ้โห
ขายคำพี่คนสวยงอนรับบทผู้ประสบภัย
รับบทผู้ประสบภัย เสื้อคนหรือไทยขายไหมอ้าวไม่รู้
เริ่มละ
เริ่มแล้ว
อยู่ที่ว่าจะมีใครสนใจเยอะหรือเปล่าแล้วก็ไปต้องอุ้ย
เฮ้ย
จ้าบของแท้จ้าบของแท้ของจ้าบตัวจริงอะจ้าบของแท้ ต้องไปถามป้าแจ๋วอะนะคะทุกคน
อ่ะ จะถึงเวลาแล้ว น่าตื่นเต้นตื่นเต้นจริงนะเนี่ยเอาจริง พอขวัญฤทัยตอนแรกกับตอน
คิดว่า คิดว่าฉากแรกจะมีใครออกมาเป็นคนแรกระหว่างเราสองคน
อ่า นั่นน่ะสิไม่รู้อ่ะ แบบฉากแรกเลยเหรอ
น่าจะไมกี้ปะ
เขาไม่ได้ว่าเปิดแบบอย่างอื่นก่อนใครเล่าเรื่องก่อนอะไรเงี้ย
คิดว่าใครจะออกมาฉากแรกของเรื่อง
คุณลูกค้าอาจจะมาก็ได้
สรุปคือถ้าเกิดเราสองคนตอบผิดแปลว่าเราไม่ได้อ่านบทนะ
ก็ไม่ได้ดูบท จำไม่ได้แล้วเพราะว่า ตอนนั้นที่ถ่ายอยู่ก็คือเพิ่มซีนรัว
นี่ไงมีคนบอกว่าคุณฉัดห้าหนุ่มนี่ไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจากละออจาน
ๆกองแก้วเฮ้ยตามนิยายมันเหมือนจะเป็นกองแก้วกับพุทธิพัฒน์หรือเปล่าแต่ไม่รู้นะ
อ่า
ไม่รู้ว่าละครเขาแบบปัดมาเป็นแบบไหน อาจจะเป็น พี่แหม่มทิติมาเดินออกมาสวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs> นอกจากออกอะไรวะเนี่ยโอ้โหเร็วมากขึ้นไปไหนแล้วเมื่อกี้คอมเมนต์ เห็นพูดถึงละออจันทร์อยู่คือจริงๆตอนละออจันทร์ on air ตอนที่เห็นผมครั้งแรกคือ
อืม
ก็ตื่นเต้นแล้วนะ ตอนนี้คือ หัวใจคือจะไปเชียงรายแล้วเนี่ย
วันนี้หัวใจไปอยู่ที่ดาวอังคารแล้วค่ะ
อืม อีก5 นาทีละครมาแล้ว เรามา
ใช่ค่ะ
ส่งไปละครกันดีกว่าทุกคน
ทุกคนได้เตรียมตัว
ฝากด้วยนะครับละครของผมของพวกเราทุกคน เราเต็มที่กันมากๆแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่า EP 1นี้ทำอะไรไป แบบดีก็ พี่ยะช่วยหน่อยพี่ยะช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
ถ้าพี่ EP 1อยู่ <laughs> มัน เฮ้ยพี่เวลาพิธีกรเขาตัดจบแบบว่าเก่งๆเนี่ยเขาพูดว่าอะไรนะมันมีประโยคแบบสวยๆอะ
พูดว่าขอบคุณค่ะอย่างเงี้ย
จริงเหรอ <laughs> อ่ะ5 4 3 2ฝากละครด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะเอ้าพูดอะไร
ขอบคุณครับ แฮชแท็ก
ขอฤทัย
ขวัญฤทัย
EP 1นะคะ
ขวัญฤทัย EP 1ครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดก็ฝากติดชมกันได้เลยนะครับเผื่อจะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขในอนาคตนะครับผมเพราะว่า พวกเราก็อ่านคอมเมนต์เรื่อยๆครับดู feedback ตลอดเพราะว่าเราตื่นเต้นกันสุดๆอยู่แล้วทุกคนตื่นเต้นกันมากๆครับ แล้วก็หลังจากละครอาจจะมีมาเจอกันอีก เห็นป้าแจ๋วเขาพูดอยู่ว่าเหมือนจะมาเจอกันอีกทีใน Twitter อะไรอย่างนี้ครับผมเดี๋ยว
ของวันนี้ใช่ไหม
ก็รอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับว่าจะได้เจอ กันอีกหรือเปล่าคืนนี้นะครับผมแต่ว่า
เพราะว่าป้าแจ๋วบอกว่าไม่รู้ป้าแจ๋วจะหลับก่อนหรือเปล่า
ถูกต้อง ไม่พวกเราจะหลับก่อนหรือเปล่า <laughs> คนดูหลับก่อนหรือเปล่าหรือว่า
เออคนดูจะหลับก่อนหรือเปล่า
ขอให้ดูทีวีดูละครอย่างสนุกสนานนะครับผมทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
อืม
#ขวัญฤทัย EP 1แล้วก็เจอกันในละครนะครับ
ไปเก็บเปิดทีวีเลยเปิดทีวีบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนฝากด้วยนะ
ฝากด้วยค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ